แก้วเข้าแก้ว แก้วเข้าแก้วสหชาติร่วมกับไหมทอง กาบทอง และกาบรุ้งค่ะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 2.4 คูณ 3 เซนติเมตรค่ะ เป็นแก้วค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือน เป็นกำไลข้อมือ หรือว่าจี้ห้อยคอ หรือว่าจะวางบูชาไว้ประจำบ้านประจำร้าน ก็เป็นสิริมงคลมากเลยทีเดียวค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วที่มีความใสมากๆเลยค่ะ เป็นแก้วที่มีความงดงาม สวยใสไร้ตำหนิค่ะ มองลอดเข้าไปนะคะ เราจะเห็นค่ะว่าด้านล่างจะเป็นกาบทองและเป็นหน่อเข้าแก้วสีเงินสีทองค่ะ มีไหมทองนะคะ ขึ้นจากด้านล่างทะยานขึ้นด้านบนค่ะ เป็นกลุ่มนะคะ ลอยขึ้นดูแลดูสวยงามมากค่ะ ดูมุมนี้นะคะ จะเห็นค่ะว่ามีกาบรุ้งที่สวยงาม และมีหน่อแก้ว หน่อเง่าสีเงินสีทองชัดเจนค่ะ พื้นนะคะจะเป็นกาบทองให้เราเห็นค่ะ มองลอดแสงจะเห็นเลยนะคะว่ามองทะลุผ่านค่ะ เพราะว่าเนื้อแก้วมีความสวยใสมากๆเลยค่ะ ไหมทองที่ขึ้นนะคะจะขึ้นด้านล่าง ลอยขึ้นด้านบน มีความแปลกตาและสวยงามมากค่ะ มุมนี้จะเห็นนะคะว่ามีประกายรุ้งที่สวยงามค่ะ เป็นกาบรุ้งเป็นแผ่นกว้างๆนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ หลังแก้วของเม็ดนี้นะคะ ค่อนข้างจะเรียบค่ะ เนื้อแก้วใสไม่ว่าจะมองด้านล่างหรือมองด้านข้าง หรือว่ามองด้านบนนะคะ ก็จะเห็นค่ะว่าเนื้อแก้วสวยและใสมากๆเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแก้วที่มีความใสๆและมีมลทินแร่ของแก้วหลากหลายประเภทร่วมกันนะคะ อย่างเช่นเม็ดนี้นะคะ เป็นการรวมตัวของแก้วตระกูลกาบ กาบเงินกาบทอง กาบรุ้งค่ะ และยังเป็นแก้วข้าวแก้วหนองเง่าสีเงินสีทอง และยังมีไหมทองที่ลอยขึ้นมาสวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นประกายรุ้งสวยงามนี่ไหมทองค่ะ ขึ้นตรงนี้นะคะ พื้นก็จะเป็นกาบทองและเป็นหน่อข้าวแก้วหน่อเง่าสีเงินสีทองค่ะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ เม็ดนี้ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแก้วที่มีหลากหลายประเภทรวมตัวกันอยู่ในเม็ดเดียวอย่างเช่นเม็ดนี้นะคะ ติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ เม็ดนี้ถ้าท่านใดรับไปนะคะ ถือว่ามีอิทธิคุณที่โดดเด่นมากๆ และมีความสวยงามในตัวเองค่ะ มองเข้าไปนะคะ มองไม่จบเลยค่ะ เพราะว่ามีแก้วหลากหลายประเภทที่อยู่ในแก้วรวมตัวกันค่ะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบสามารถที่จะติดต่อสอบถามกับแอดมินได้โดยตรงนะคะ โดยที่ท่านสแกน QR Code บนหน้าคลิปค่ะ และสอบถามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ